เลยอันนี้เราจะถ่ายยาวๆเลย โอ้นี่ครับ ลุยจริงครับลุยจริงครับเราไม่ได้สร้างภาพครับ แต่ผมจะหงายหลังแล้ว <laughs>
มันมากเลยแล้วค่ะ
ผมมาตอนผมบวชผมก็มาบิณฑบาตแถวนี้นะผมอยู่วัดบ้านโนนน่ะ ทางบ้านลุงใหญ่ปลาซ่อนท่วมไหม เขา
มันแก่ข้างไหมถนน
อ๋อ
ถนนขึ้นบ้านจ้ะ
เนี่ยมันเออ
อ๋อ
เหลือมันล้มแน่นอน
ผ่าบ้านมาเลยอะเนาะ
นะ
ครับ
น้ำเนี่ยเวลามันเอ่อมาผ่ามาเลยใช่ไหม
ครับ
คลองมันจะอยู่ตรงนี้แหละค่ะไปนี่ก็ไปเจอคลองจ้ะ
ตรงหน้าใช่ไหมครับ ตรงหน้าเป็นคลองใช่ไหมครับ
ไปหมด
เหมือนเราเดินในคลองน้ำเลยนะท่านเนาะ มันแรงด้วยไม่ใช่มันอุ้ยเด็กเขาไม่กลัวน้ำเนาะ โอ้ไม่กลัวน้ำไม่กลัวน้ำ เด็กเขาไม่กลัวน้ำครับ มาดูนะครับเผื่อมีอะไรช่วยเหลือกันได้นะครับก็ช่วยกันไปนะครับ มาให้กำลังใจกันสำคัญที่สุดนะครับ โอ้อันนี้มาเยี่ยมทหารผ่านศึกเนาะ
ทราบว่าแก่แล้วก็ป่วยด้วยนะครับแล้วก็เดือดร้อนเรื่องของภัยธรรมชาติครั้งนี้ด้วย
ครับ ครับ
อายุ100 กว่าปี
100 กว่า
ครับได้นำเรียนสงเคราะห์ผ่านศึกครับ
อ๋อ100 กว่าด้วย นะครับ ครับผม มาให้กำลังใจกันนะครับสิ่งสำคัญที่สุดคือกำลังใจเนาะเป็นไงสมจังหวัดแล้ว
ผมก็เพิ่งมาผมอยู่ในเมือง
นี่มาดูนี่
ครับ
โอ้มาดูเขา
เอาเขา
ยายท่วมจังหวัดนั่นเลยยาย
ยังไงทำเขายังไงเนี่ย
3วันแล้วค่ะ
3 วันกับข้าวกับน้ำโอ้ย ไม่ต้องไปล่องแพการนะครับมาเที่ยวโคงยางเลยนะครับมาช่วยผู้ประสบภัยด้วย อยากลุยน้ำมาเลยครับเนี่ย
ระวังด้วยค่ะระวังด้วยค่ะ
มันต่ำไหมตรงเนี้ย
โอ้ลูกระเบิดจะไม่กลัวจะกลัวอะไรก็น้ำไปท่านไป
เดินไปเลยค่ะเดินมานี่เป็นปูนค่ะ
แค่นี้ไม่ใช่ปัญหาใช่ไหม
เป็นปูนนะคะ
ไม่เป็นไรครับมัน
อาจจะตอมหายไปผมอาจจะมีภาพเด็ดออกรายการสะเก็ดข่าวอะไรประมาณนี้นะครับ
คงไม่ถึงคอ
เดี๋ยวผม
เอาไอ้ขึ้นมึงบ้านเนี่ย
หรอกเนาะ
เอา
ใช่ไหม
เขาเพิ่งเอาขึ้นไปบนบ้านนี่ค่ะขึ้นได้จ้ะขึ้นได้
อันนี้ อ๋อ
ไปขึ้นเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
แกอายุเยอะไหม
อายุ101 ปีค่ะ
แกยังพูดรู้เรื่องอยู่ไหม
ไม่รู้แล้วค่ะตอนนี้ยายแกขึ้นไปแกไม่รู้ขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปเลยไม่ต้องกอดแล้วค่ะไปเถอะไม่เป็นไร
แกเห็นแกจะได้ยิ้ม เห็นทหารก็อยากให้ทหารมาเห็นนะครับ
นายอะไรครับ
ปูน
นายเลี้ยงช่างทองค่ะ
ช่างทองนามสกุลช่างทอง
ช่างทองเนาะ
ช่างทองชอช่างสระอาไม่เอกงองูครับ
เอาขึ้นมา
ผ่านเถอะ
ครับมาเยี่ยมคุณตาอะไรครับชื่อตาอะไรครับ
ตาเลี้ยงช่างทองค่ะ
ตาเลี้ยงช่างทองนะครับ
ผ่านเถอะ
ทหารผ่านศึกนะครับ
ลบอยู่กันไหนหน่อยเนาะ
อินโดจีนค่ะแกบอก
นี่
โอ้
เป็นทหารรบยุคสมัยรอเรือหน้ากากเนี่ย
อายุเท่าไหร่เนี่ย 100กว่าแล้วว่ะ
101 ปีครับ
101 ปี
เอา
ฟังออกไหมฟังได้ไหม
ลูกหลานจะขอบัตรผ่านศึกนะมาขอดูหน่อย ครับ จะถ่ายไปบัตรทะเบียนบ้านด้วยนะบัตรผ่านศึกด้วยทะเบียนบ้านด้วยบัตรประชาชนด้วย
อายุเยอะไหม
แล้วถ่ายไป
101 ปีค่ะแกหูหนวกแกไม่ได้ยิน
101 ปีเนาะ
101 ปีวันนี้ทหารมาเยี่ยมตา
อ๋อ
มาให้กำลังใจกัน
ถ่ายเป็นคลิปเนี่ยได้
ครับแล้ว
เลือดสีเขียวเดียวกันเนาะ
ครับหน่อย
ครับ
นักรบด้วยกันเนี่ย
ครับแล้วเดี๋ยวนี้แหละจะนำเรียนสงเคราะห์ผ่านศึกเขานะครับ
นักรบลูกนักรบ
เนาะ
เขาจะได้ความช่วยเหลือเขาถามมาอยู่
ใช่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 ไหม
ครับเขาถามมาอยู่
โอ้พอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวต้องเอารายชื่อรายละเอียดเนาะเนาะ
ครับครับขอรายละเอียดเลย
โอเคนักรบผ่านศึก
ครับ คุณตาเนี่ยแกรบสงครามอินโดจีนนะครับก็ประมาณ2485เนาะ
ครับ
อินโดจีนใช่ไหม
ประมาณนั้นครับครับ
2485
อายุ101 ปี
101 ปีพอดีเลยครับก็20เศษๆแหละครับไปรบสงครามอินโดจีน
ครับ ประมาณนั้นแหละครับแข็งแรงนะ
แข็ง
โอ
ตาเด้อ
แรงเนาะอยู่มันเป็นซึกเนาะเดี๋ยวจะ
้นะครับ
สู้สู้
อันนี้เขาเรียกบ้านหลังอ้อมเนาะ
บ้านคลองหลังอ้อม
สู้สู้
ทองหลังอ้อมตำบลโคกยางอำเภอสูงเนินนะ
ตาสู้สู้
หมู่
ครับ
สู้สู้
2ค่ะหมู่ 2
วันนี้ท่านพันตรีธนงศักดิ์ราชวงศ์นะครับแล้วก็ท่านอะไรครับเนี่ย
ครับผมร้อยเอกพงศักดิ์ครับ
ร้อยเอกพงศักดิ์นะครับจากมทบ21นะครับ
ครับ ครับ
มาเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม
เอาอะไรโอ้นี่ไง
ที่สำคัญท่านเป็นทหารผ่านศึก สงครามอินโดจีนนะครับรับใช้ชาติรับใช้แผ่นดินนะ
อ๋อ
เอาไปเลยเนี่ยเนาะ
ครับ
เอาไปเลยได้ไหม
เอาใบนี้ไปเลยเนาะ
อินโดจีนนะครับ
ไม่ต้องถ่ายไว้เลยนะเอาเย็บ
ไอ้เจ้าบุรพานะที่ไปทาง
ไปเลย
โอ
นั่นน่ะตาตาบอกฉันก็เป็นลูกแบบ
เชียงตุง้นะครับ
ครับ
เนี่ย
ตานี่เป็นลูกนี่
โอ้ เป็นลูกเลย
ไม่ใช่ฉันน่ะเป็นลูกไม่จำไม่ได้
โอ้ครับ
อ๋อ
ครับ
เดี๋ยวค่ะขออนุญาต
รุ่นไม่ห่างกันมาก
อินโดจีนก็ไปทาง
ถ่ายรูป
ถ่าย
สงครามบูรพาด้วย
ครับ
ไปตาแกบอกว่าไปแล้วนะสงครามบูรพาด้วยใช่ไหม
ครับ
โอ้สงครามอินโดจีนด้วย
ตาก็ไปเนี่ย
ใช่แกเป็นน้อง
ครับ
เป็นน้องชายเล่าให้ฟังโอ้ตา
อ๋อ
คุณตาเนี่ยแกลืมนะใช่ไหมตาเลียงน่ะ
แก
แกหลงเนาะ
หูหนวก
ครับไม่หลง
ไม่ได้ยิน
ไม่หลงแต่หูหนวก อ๋อนี่เป็นน้องชายชื่อตาอะไรครับเนี่ย
แต่
ชื่อตาอะไร
มานพครับ
มานพน้องตาเลี้ยง ช่างทองเหมือนกัน ตาเลี้ยงนี่แกไปรบสงครามอะไร
เดี๋ยวส่งให้ก็ได้เดี๋ยว
แต่ไปสงครามครับ
มี
ไปสงคราม
ถูกกวดในสนามนะครับเนี่ย
โอ้ครับไปสงครามอินโด
กวดในสนามเจ็บตุงเหรอ
โอ
สมัย้ เขาแจกผีด้วยนะครับ
โอ้ยพวกนี้ผินนะ
โอ้พลเอกผินชุนวัน
นี่
พลโทผินชุนวัน
พลเอกหรือพลโท
พลตำรวจตี ผิน
ตอนที่แกเป็นทหาร ร้อยตรีชาติชายนะ
โอ้
นู่นน่ะ
พลเอกชาติชายเป็นร้อยตรี
ชาชัยชุนวัฒน์นู่นน่ะ
ร้อยตรีชาติชายชุน
บ
โอ
วัน
อ้ส
เนาะ
แม่หัวหน้าชุดแกคือร้อยตรีชาติชายนี่
อ๋อผินชุนวัฒน์เป็นผบ
โอ้
อ๋อเอา
พลเอกชาติชายนี่เป็นร้อยตรีอยู่
ไปคุณตาแข็งแรงนะตาเด้อ
โอ้ ครับ
ครับ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
ครับครับสู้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 
เดี๋ยวจะนำเรียนผ่านซื้อเขานะครับเด้อเขา
ครับผม ครับ
เดี๋ยวเอามาช่วยเดี๋ยวให้เขา
ถามอยู่
เดี๋ยวหา
มาช่วย
คนแรกที่เป็นตัวอย่างคนแรกเลย
หนทางมาช่วยเหลือกันนะครับ นี่นะครับน้ำใจครับ
คนแรกเลยที่ไปต้อง
ครับ
ลูกนักรบไม่ทิ้งกันนะครับ
แล้วกินข้าวอะไรเนี่ยได้อะไรกินเนี่ย
ครับ ข้าวกล่องของอำเภอแหละเนาะ
เขากอง
โอ
เอาโอเค้
ครับครับผมครับผม
กิน
เท่าไรแล้วครับตอนนี้90กว่าแล้วอ่ะ
92 ปีครับ
92
น้องชาย92โอ้
นี่
สายนี้อายุยืนนะครับน้องสายนี่
ครับยืนครับ
นามสกุลช่างทองอายุยืนนะ
ท่านครับท่าน พันตรีธนงศักดิ์ราชวงศ์สวัสดีอำเภอสูงเนินครับ
ครับ
การจะช่วยเหลือเบื้องต้นนี่มีอะไรบ้างครับท่านครับ
อ๋อเราจะนำเรียนสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกนะครับซึ่งเขารอฟังให้เราแจ้งเรื่องขึ้นไปอยู่ครับนะครับแล้วเขาจะลงมาช่วยเหลือตามระเบียบของทางราชการ
ครับผม
นี่มาเป็นครั้งที่
ของสงเคราะห์ทหารผ่านศึกครับ
ครับผม
ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับ
มาเป็นครั้งที่สองกันแล้วครับเดี๋ยวเนาะ
ครับ
ท่าน
ม
ธนงศักดิ์ราชวงศ์ครับ
ทบ 21ใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
มาเป็นครั้งที่สองกันแล้วครับเดี๋ยวเนาะ
เอาตาแกถาม
ครับ
มาจากไหนคะตา
มาแล้วหนหนึ่ง
ผมทัพภาคที่สอง
ทัพภาคสองเนี่ยมันภาษาทัพภาคสองนี่แหละ
คุณทัพภาคที่สองนะครับ
แต่มณฑลฐานบกที่21เนาะ
ครับผมครับผม
จ้า
คร
ผมเป็นคนัขามรีสอร์ทนี่เอง
บ
อ๋อจะพอพูดโคราช
สู้ๆครับตาครับสู้ๆครับ
ภาษามันบอกอยู่เนาะ
ได้ พูดโคราชได้คล่องเลยเนี่ย
ครับผม
ครับ
ครับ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 ผม วันนี้ก็มากับท่านพันตรีธนงศักดิ์ ราชวงศ์นะครับก็พาทหารหน่วยของมทบ 21นะครับ
บ้านทองหลังอ้อมเห็นไหมบ้านนี่ใช่ไหม
ครับชื่อบ้านทองหลังอ้อมครับ ชื่อบ้านครับทองหลังอ้อม อ่ะท่านยืน
เนี่ยขายไปบ้านทองหลังอ้อมเนี่ย
มีหนักกว่านี้เขาบอก
ใช่ไหมตรงไหนข้างหน้าเนี่ย